สบายดีพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอ
สบายดี
อนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยเด้อ เจ้าที่เจ้าทาน
มาหางมหอยพี่น้อง
หาอยู่หากินใกล้ถิ่น ก็ไม่สาย
หรือเสียงก็จะแจะแจะแต่มันมีห่วยมัน
เออ ฮะ เท่าไรบ่
นี่เด้นี่เฮ้ยเขาหาแถวเหงาไม้
อืมตอนนี้อยู่ชลประทานบ้าน โพนทันพี่น้องเอ้ยโพดโพมาไกล อุดมสมบูรณ์ค่ะบ้านเขาเจ้า กุ้งหอยปูปลา กลางน้ำพอเดียวนี้นะ เอากล้องลงมาลุยน้ำ
เห็นแต่ไข่หอยเชอรี่พี่น้อง
อืม
ฮัลโหล
เจอ ได้อยู่เท่านะ ในสาย
เป็นหอยเน่า พูนทางเขาพูนมิเท้าพูน
<coughs>
ทางก็ได้หอยหาหกเจ็ดหน่วย
ย้อนความมีแหง บ่แบ่งและปานีภัย มีผัวก็ยังสัวได้ สาวจอยเออสายอมอยู่นั่น ก็ย้อนน้องเงากระทั่งว่าเขามีใจตรงกัน ในสายบอลหวยนะ จอยนั่นหนีไปได้บ่เฮ้ย เฮ้ยเสี่ยว เฮ้ยบักเสี่ยว ดาวปะนี่นี่ได้ปะนี่ สะคอน เอ็งยังได้พักปอดนี่ได้เฮ้ย มาลกเอาเลยเด้อ สะคอน พักปอดเอามือไหวน้องเฮา ขอหน่อยเด้อพักปอด
ไปอยากขับไปทางเขาพุ่นทางกลางพุ่น
ไม่เอาสวิงแต่ว่าเอามาเอาของกัน
เจสายแดกนะเอากล้องมาบ่ได้นาง นางซอรี่
เอาใส่กล่องมาสิ สวัสดีพี่น้อง
อ้าวทำไม่ได้ซ่อนะกล้องฉันกันน้ำ
เสียดายเสียใจเด้กล่องมาหน่อยนะได้
<laughs> อืม
สวิงมึงน่ะออกมาซะ
เห็นหักอย่างเนาะนี่เนาะ
นี่นี่นี่จะมาพี่เขียวนะ
ซาวดูเจ
เห็นบอกมันขึ้นมานะ
งามเด้
จอยเอามาสอนมาเอาในนี้
งมหอยเชอรี่
พะแนมปลากูเห็นเท่าดอกแถวนั้นน่ะ
หอยนะเขาอยากได้ไม่เงี้ยนะกลางคืนลาย
นี่เท่าแหละ
หอยกลางคืน
นี่มันเป็นมุกเป็นมุกอยู่นะเนี่ย
<coughs> อันนี้บอที่นี่มันเอาไปขายให้เฮานะ
อ่า น่ะว่ามีขี้อันนั้นเป็น
เบิ่งฮะ
อุ้ย อ้วน
หืม
เท่าใหม่ๆนี่เท่าใหม่ๆเลยเนอเป็นมุก
สดสดพี่น้องจากชลประทาน อันยังเฮ้ย
หอย
จอย เฮ้ยมาสั่นเฮ้ย มาปั่นข้าวเฮ้ย
ปานะ ปานะถือกระตามาจากว่าได้ได้ อ่าเท่า
โอ้เศร้า มาไปเศร้าที่มียังกับบ้าน
สร้างให้ท่านผู้ชมเบิ่ง บ่เอาบ่เอาน้ำมันตื้น
งามกระโดด
ไม่ต้อง พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาระหว่างคนเอาเท้ากับเท้าไผงามกว่ากัน พี่
พูน
<laughs>
ปลาลูกนาง
มาเฮ้ยมาเทกันเฮ้ยมันปั้น
มีหอยไหน
อย่าเพิ่งปั้นปั้นไปก่อน นี่
อ่ะยืนขึ้น เซ่ เสื้อผ้างามๆนี่
เดี๋ยวแบกก่อนเท่าก่อน
อืมแบกก่อนเท่า
ปั้นปั้นปั้น
นั่งแล้วเฮ้ย
อ่า
เอาเลยเฮ้ยจะปั้นอย่างไร
มาเข้าไป
นั่งลงเฮ้ยแบก
นั่งลงเฮ้ย
จะจอยแบกเฮ้ย แล้วข้อนั่งงมงมหอยนะจะจอยมาเพีย
จอยมาแบกจอย แหน่ตกปี น้อง
ได้เนี่ย ซุมีแนวใส่อยู่ซึ แม่มาจอย
เท้าเท้าอ่อนอ่อนไปหน่อย สาหร่ายน้ำจืด
ต้องขอโทษด้วยนะที่กล้องพวกเธอมาไม่ได้ แม่ใหญ่แล้วว่ามันมีหวยอีกทั้งนี้นะ
มันได้หอยมันมีอยู่เลย
นี่น่ะเท่าเนาะ เออฟูฟูฟู
วัด หอยมันมีได วัด
ฮะ จะได้หอยอย่าง
มันจุ หอยคมมันเลยนะ นี่ นะ แต่มันบ่หน่วยใหญ่
อือ
เด้มันมันมีอยู่นะ
น้ำน้ำ
โอ้ยเน่า
มันสิเลอหอมนะ หอมตะนอน สักบะบะ วางได้เท่า
พูนพูน
ปู
ไม่วางถูกก็ได้เท่า
เคี้ยวยงยง
พูนพูน
นี่นะอันนี้นี่นี่
ข้าวข้าว
ได้คนอื่นแล้วไปเอาเท้าน้ำเลิก สะจ่อยเฮ็ดน้ำตื้นๆเพียงหน้าแข้ง
อุ้ยมันเป็นแต่แบบว่าอันนะทำไมมันงามนะ
ค่อยเคลียร์เอาเฮ้ย
งามขี้ไล่อะเขาผู้คายเขาเอาไปเบิดนั่นแหละ
ค่อยเคลียร์เด้อเฮ้ย
พี่จ้อย นี่
นี่นะนี่เอากวาดใส่สวิงลงไหนนี่
พี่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 มากวดฉันเองเนาะเอามากูจะกวด
นักกัน
นี่ไงมันจุ่มหนังเด้อ
เออ งามมันอ่อนคักอ่อน
เธอลงมาได้เธอ
ปนนิดๆ อืมขี้ปุ่น เศร้าๆ
ยังใส่
นะ
เขียนเลย หนักเท่าแล้วเฮ้ย
เดี๋ยว ไอ้หอย
เขี่ยเขาเฮ้ย
อ้วนตัวใหญ่ได้ไหม
เสียงบักฮอยบ่โดดน้ำตุ้มติ้มตุ้มติ้มนะ เพราะ เสียงบักฮอยบ่โดดน้ำเขาเข้ามา ถ้าเข้ามาอีกนะตุ้มติ้มตุ้มติ้มอยู่ใส่หอยสลิกินไข่เขาอะ
อืม งานแม่นแล้ว
โดดน้ำตุ้มติ้มตุ้มติ้มเอาแล้วเงี้ย
คือบ่เห็นบ่ฮอสลิน่ะบ่
มันโดดน้ำหนีไปแล้ว
มันลงน้ำ
มานี่เจ๊
ไอ้ไอ้แรงห้อยพวกนี้ต้องกลางคืน
โอ้โหไปแต่งเฮืองนะอันนี้
มันบ่งามมันเป็นเหงาเป็นเหงาเป็นน้ำตื้นฮะ
ทางทางไอ้ว่างพวกก็มีรถทางมึง
มีหักน้ำเลิกนะพู
มองน้ำลึกไม่ได้มันงามเขา
ก็แม่นหั้นแหละ ระวังเหยียบน้ำซุ
มันก็ใช่เฮ้ย มันบอกเฮ้ยมันอยู่พื้นดินคุณ มันจับไปปวดมันพื้นดินเฮ้ย
จับอยู่ปวดอยู่เป็นเหงาเป็นเหงา
อืม
ฉันเห็นปลาเต้น ลองไปงมอยู่ใต้ไข่มาดูฮะหอยเชอรี่นะ เพราะมันไปบ่ไหวดอก
อือ
อุ๊ยอิหยัง
เข้ามันอยู่พื้นดิน
อิหยังสู
ฮะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อิหยัง
เป็นงูเป็นยังแหละงู
คือบ่อนแห้งแท้
ว่า
เอ้า
หวย
สู สู สู
ป่ากินอันนั้นเฮา กินอันอันไม้ เกสรไม้เกสรดอกไม้ หวยไว้จากทางไหนอาจารย์
อืมมันจะเป็นห้วยไปทางนี้ บ่เคยมาพี่น้องครั้งแรก
มันไม่จะเข้าบ้านที่เป็นสิ่ง
ระวังด้วยนะทุกคน
นี่ไง
งมหอยมาให้ผัว
นี่มันมีอยู่หอยนั่น
ล้าง
ย่างไปก่อนที่แรก
จึงคนสวดสวดอยู่ หากน้องมันใหญ่ น้องมันใหญ่สามารถไปได้ทั่ว
โอ้ยอยู่ขึ้นไปแต่บนเขานะอยู่นั่นสิปวดมีหอดบัวนะฮะ บัวเขาหัวเนาะ
อืม
เบิดแล้วเท่านี่
พุ่นพุ่น
ฮะส่งนะ
อืมเขียวเขียว
อีพุ่นลายทางนี้นะ
อืม
ไปไปเอาทางนั้นพี่ไอ้ว่างพุ่นนะ
ไป
เจ๊ไป
ทางนี้มันตื้นมันขี้ลาย
ออกเฮ้ย ไปหางมอยู่แถวเป็นแปลนพุ่นนะหอยนะปะ
งามมากเขียวครับเลย
ไป
งามหน่อย
งามบ่
งาม
คนกับเท้าผู้ใดงามจะไป
คน
อืมต้องคนเท่านั้นอ้าตัวสีปากยังไม่ได้รูด
ทางนี้เด้อเจ้าอย่างไปเบิ่ง
เป็นหวย
หมดน้ำจนว่าสีปากยังไม่ยอมรูดเลย
โง่กูงี้ยังข้างใต้กูแทก
เออเออไม่ได้มี
ไปไป
ในแซ่หอยนะมันได้จำนวนอะไรเดียวนี้เซอรี่เซอร์เลอนะ
ว้ายได้ยินคำมาจากหน่วยนะ
โอ้
เอาอยู่ของเขากูก็แท็ก
เอา
กูให้มึงก็ไปลายนะเกินใจ
เออก็นี่แหละนี่นะโอ้ย
เอา
นั่นน่ะน่ะ
คล้ายๆคือป่าไซเลน
นั่นแล้วอยากได้อันหอยเชอรี่นะเที่ยวนี้นะ
ไปไปไปขึ้นเทิงกูไปไปบ่มี
โบลงทางนี้นี่นี่
อย่างมานั่นนี่มันมันกูได้
เนี่ยห้อยร้ายอยู่ได้แถวนี้นะห้อยจูบ
บ่ได้หลายคน
เออเอาห้อยจูบไปแหละ
ไปไปไป
หอยลายแค่นี้นะ
อยากกินฮอเซรี่ตำใส่กับลุงฮะนะ
โอ้ย
อืม
หนานแม่
ตำสมักลุงแซ่บๆ
ลาย ละไว้เนาะมันมี
ไปไปเข็มไปขึ้นเทิงไป
นิสัยหอยคือบ่มี
บ่มีนะแท่นี้นะ
หืม
อันนี้เมื่อเขาเจ้า
เป็นงุมอะไรซ้ายจะเป็นกระตา
ไป
ถ้าประกับและเขาอี
โอ้ยเขางุมบ่เขาสิไปบึมบะบึมบะคืองูเห่า
อันนี้นะเล่นปูนเขาออกไปงมอยู่เป็นแป้นผมแม่นเขาจะงมแถวในนี่
อันนี้ว่าไงจะไปงุมว่าไงจะไปหาคุย หอยมันจะไปอยู่ให้จับเนาะ
หอยมันก็มีตีนคือกันมันก็ไปเป็นคือกันเนาะ
อืม
เฮ้ยเจ๊
ใครเป็นคือสีชมพู
สิเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้แหล้วพี่น้องเอ้ยสิขึ้นแล้วแหละ
เดี๋ยวข้าวขึ้น
บ๊ายบายพี่น้อง
พบพอเจอเจอกันใหม่ ไปขี่เฮือนน้ำเขาเจ้าพูนะเจ้ากำลังสีลงเฮืออันนี้น่ะ
ไม่ได้เฮือนอ่ะ ว่าไปขี่เฮือพุ่นนะเฮ้ย
เป็นแน่นี่เขาเจ้าเมื่อเขาเจ้า
หืม
จอยเอิ้นไปสู่ผู้บ่าวหน่อยขี่เฮือนมันไหนเฮ้ย
ใช่
ขี่เฮือนน้ำแน่ผู้บ่าว
คาดกับปุ้ยกับปุ้ยอีนี่ก็สิได้จังได๋
แต่บ่แค่นี้นะมันบ่มีนะ คืออยู่เทิง
เสียงสมอง เอาพัวบ้านเขาน้องเข้ามาสู่กัน
โอ้ยเข้ามาจ้ะเลย
มามามาลบไปอยู่ทางเทิงพูนะปะไปหางมทางเทิงพูปะ ยังสิมีกว่า คนหลายๆน่ะ อายคนนะกู ขี่รถมากกูยังอายปิดหน้าปิดตาพอแห้ง เอา <laughs> อายเพิ่นยังมาหอดผี พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบใจเด้อที่ติดตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์เจ๊แสดงอะไรด้วยพี่น้อง
บ่ต้องดอกบ่ต้องไปหามัน
ฝากช่องเลยด้วยพี่น้อง
เฮ้ยจะเข้าไปว่าว่าก็
ฝากส่องสจอยแน่
น้าลุงแล้วบอกมันเป็น
ไปแล้ว
ไปแล้วมันโง่บ่ได้ ตีนบ่เกินดินเลย
เออแต่